นี่ก็มีประมาณนี้เลยนะผมนะ เพชร5เม็ดแล้วก็ทองอีก15แล้วก็ emerald อีก3โอ้โห ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft อีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่เกม Minecraft อีกแล้ว ซึ่งในวันนี้ผมก็ได้นำ seed เรียกเขาว่ายังไงเดียเป็น seed หมู่บ้านแบบว่าที่มีของดีแบบดีมากๆนะผมนะแบบ ไม่ต้องฟาร์มอะไรก็เกิดแล้วนะผมนะ ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็เป็นแบบว่ายังไงดี เป็นหมู่บ้านแบบที่โคตรดีเนาะสำหรับ ของเวอร์ชัน1.19 ของมือถือนะ โอเค ซึ่งจุดเกิดเราจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลย เสร็จแล้วให้เดินมาตรงนี้เนาะ จะเห็นยังหมู่บ้านนะผมนะ เดี๋ยวมันจะมืดเดี๋ยวผมขอปรับตอนเช้าสักครู่ ตอนนี้ผมก็ได้ปรับเป็นตอนเช้าเนาะ จะเห็นได้ว่า ไอ้บ้านที่ผมใส่ glowstone เนี่ย มันจะมีแต่ของดีทั้งนั้นเลยเนาะ ซึ่งจะเป็น ของที่เราแบบสามารถเอาไปใช้ได้นะผมนะ ก็ดูเลย โอ้โห ดูดิ เกือบทุกหลังอะมี glowstone อีกอย่างนะ หมู่บ้านนี่เป็นแบบว่าหมู่บ้านที่แบบใหญ่มากๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูแบบว่าบ้านหลังแรกกันเลย โอ้โห อยู่ตรงนู้น นี่บ้านหลังแรกของเรามาแล้ว ทุบไปเลย มัน ซึ่งของนี่เนาะ ซึ่งของตอนแรกก็มีเท่านี้เลย นี่ของ เสร็จแล้วเราไปบ้านหลังที่2โอเค มันไม่ใช่นะ มันเข้าประตูบ้านยากผมเลยจะทุบเลย อันนี้ก็ดีนะ เก็บมาให้หมด นี่ดี โอ้โห เพิ่งเริ่มเล่นเกม ได้ของขนาดนี้ก็คือว่าฟูลมากแล้ว โอเค บ้านหลังนี้บ้าง โอ้ obsidian เก็บมาให้หมดครับ เก็บมาให้หมด โอเค เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะผมจะสรุปยอดว่าของเราได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะ โอ้โห ที่ขุดมาแล้ว จะเยอะไปไหนครับเนี่ย โอเค โอ้ มีเพชรเฮ้ยได้ไงก่อนบ้านหลังนี้3เม็ดเลยนะทำ pickaxe ได้แล้วเนี่ย โอเค ไอ้ดอกไม้ไม่เกี่ยว ดอกไม้ไม่เกี่ยวทิ้งไปก่อน โอเค ไอ้พวกนี้ก็หมดแล้วนะ หลังแรก โอเค เดี๋ยวเราไปดูหลังข้างบนกันบ้าง โอ้โห อันนี้แบบแค่3หลังนะ โอ้โห เยอะไปไหนครับเนี่ย โอเค หลังนี้ใช่ไหม obsidian โอเค โอ้โห แล้วก็เหล็ก แอปเปิลเก็บมานี่ อ่านมา โอเค เสร็จแล้วหลังถัดมาหลังนี้ โอเค หลังนี้ก็มีอีก obsidian โอ้โห obsidian จะเยอะไปไหนครับเนี่ย โอเค โอเค ตอนนี้ก็หลังนี้ก็มีใช่ไหมหลังนี้ หลังนี้มีหลังนี้ไม่มีเนาะ โอเค หลังนี้อ่ะโอเค หลังนี้น่าจะมีเนาะผมทำหมดไว้แล้ว โอ้ emerald ใช้ได้ใช้ได้อยู่ โอเค ไปหลังข้างล่างบ้าง โอเค หลังนี้ล่ะมีอะไร โอ้มีเพชรอีก2 เม็ด สวยสวยแจ่มแมว โอ้โห ขนมปังนี่แบบว่า เรียกได้ว่าขนมปังนี่แบบเยอะจัดเลยเนาะ <laughs> โอ้เป็น seed ที่แบบว่าดีมากเลยนะดูดิขนาดผมแบบ ยังเก็บของยังไม่หมดหมู่บ้านอ่ะคุณผู้ชม โอเคโอ้ยมีหมวกเหล็กอีก โอ้โห ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่ไม่ต้องฟาร์มแล้ว ของเต็มตัวแล้วดูดิ โอ้โห ดูของที่ผมเก็บดูดิ อันนี้เก็บไป มันเราไม่ได้ใช้ เอาขนมปัง เอาไปไหนกับบักผมบัก <laughs> เออ แม่งก็จะเก็บได้ โอเค อุ้ย โทษทีชาวบ้าน อันนี้ โอ้โห ที่ขุด ที่ขุด <laughs> pickaxe มันจะเยอะไปไหนครับเนี่ย โอเค ผมบอกแล้วหมู่บ้านนี้เป็นแบบว่ายังไงดี เป็นแบบหมู่บ้านที่โคตรดีเลยโอ้โห ดูชุดเกราะก็มาอีกแล้ว โห แบบเราไม่ต้องลงเหมืองแบบอะไรให้ยุ่งยากนะแบบเฮ้ย เยอะจริงๆโอเค อันนี้ก็น่าจะสำรวจหมดแล้วเนาะฝั่งนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเหลือดูฝั่งหลังนี้บ้าง โอเค หลังนี้อยู่ข้างบนเนาะ โอเค ต้อง เดินลำบากนิดหนึ่งนะครับผมตรงนี้ โอ้ขนมปัง บอกเพื่อนเลยไม่ต้องฟาร์มแล้ว มีอาหารกินแล้วเยอะแยะ โอ้โหแล้วว่ายังไงดีครับ มันเป็นแบบหมู่บ้านแบบที่อยู่ใกล้ๆแบบ โอ้โหแบบจุดเกิดเลยอะโอ้โหโชคดีไปไหน โอเค ตอนนี้มีอ่านมานะ โอเคเหล็กเก็บมาให้หมด ขนมปังเก็บมาให้หมด โอเค โอเค ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ ก็มีไม่มีที่ผมปักหมุดแล้วล่ะ ก็ seed นี้เป็นแบบว่ายังไงเดี๋ยวเป็น seed ที่ดีมากๆเนาะ เออ ผมลืมบอกเลยนะ มันจะมีประตู Nether อีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอหาจุดสักครู่ โอเค ผมจำได้แล้วนะผมคุณผู้ชมจะเห็นยัง เห็นบ้านหลังนี้ไหม เนี่ย ใช่ มันจะมีประตู Nether นะ ก็ให้เราทุบ ยังไงเดี๋ยว ทำการซ่อมแซมมันก่อนเลย ซ่อมประตู Nether โอเค หลังจากที่เราซ่อมประตู Nether เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอดูของข้างในบ้าง มีอะไรกัน ไอหีบนี่ผมลืมดูเนาะ โอ้ มีทองแล้วก็มี obsidian โอ้ ดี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  จัดว่าแจ่ม โอเค มีไฟแช็กพร้อม โอ้โห นี่จะเป็น seed ที่แบบ โอ้โห ดีจะจัดละ โอเค เราไป Nether กันเลย โอเค พอเรามาตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นตามผมมานะ ตรงนี้จะมีประตู Nether อีกอันเนาะ นี่ เสร็จแล้วนั้นเดี๋ยวผมขอหามุมสักครู่ มันจะอยู่แถวๆนี้นะ ไปทางนี้ ทางนี้แล้วก็ให้ลงมาฝั่งนี้ โอเค นี่ลงมาทางนี้ นี่มาทางนี้ นี่คุณผู้ชมก็เจอยังปราสาท Nether เนาะ ซึ่งแบบว่าก็อยู่ใกล้อีกแล้วเนาะ โอ้โห ใครเล่นซีดีผมบอกเลยโคตรโชคดีอะ โอเค คลิปในวันนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผมนะ ขอให้คุณผู้ชมนั้นสนุกกับซีดนี้เนาะ ก็เป็นแบบซีดที่แบบว่า โชคดีมากๆเลยนะผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อจะเป็นอะไร <laughs> โอ้ยจะลิ้นพันทำไม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันไว้นะผมนะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผมนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห โคตรหายากเลยเนี่ยปราสาท Nether เนี่ย เอื้อกลับมาก่อนนะผมนะ ผมเกือบลืมบอกคุณผู้ชมเลยนะผมนะ เรื่องยอดสรุปที่เรานั้นสามารถหาได้ในหมู่บ้านนั้นเนาะ นี่ก็มีประมาณนี้เลยนะผมนะ เพชร5เม็ดแล้วก็ทองอีก15แล้วก็ emerald อีก3โอ้โห เป็นแบบว่ายังไงเดียโอ้โหชุดเกราะ ไม่ต้องฟาร์มแล้วผมนะ เยอะแยะมาก <laughs> ก็เป็นของอะไรที่แบบว่าเยอะจริงๆเนาะหมู่บ้านนี้ โคตรสุด
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด